สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Random กันในหัวข้อเรื่องกำลังจะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ใดกำลังจะเกิดขึ้น การงานการเงินและในเรื่องของความรัก เรามาลองตั้งจิตอธิษฐานกันดูนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ คุณอยากให้เกิดเรื่องใดตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เราจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะ คลิปคลิปกับเราทำคลิปออกมาแบบนี้ มันเป็นการ Random เนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่อาจจะตรงกับใครบางคน เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ มาขอให้เกิดสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ มาดูกันกำลังจะเกิดสิ่งใดกับคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คลิปเป็น Timeless นะคะ <coughs> เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้และนับไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มาดูการงานการเงินและความรัก โอ้ อะไรกระโดดออกมา นี่ ใบนี้ The Chariot The Chariot เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ The Chariot เขาเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบ เป็นทหารตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งออนไลน์ The Chariot เขาบอกว่าในช่วงนี้เหมือนเรากำลังจะมีในลักษณะของการทำงาน มันจะดำเนินไปอย่างช้าๆ มันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้าง ในเรื่องของยวดยานพาหนะการขนส่ง แต่ว่าทุกสิ่งมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ แต่มันอาจจะช้าหน่อย มาดูกันต่อ กำลังจะเกิดสิ่งใดๆกับคุณที่เข้ามาดูคลิป Random ของเราคลิปนี้นะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะ <coughs> ว้าว Six of Pentacles Six of Pentacles เป็นลักษณะของไพ่ หกเหรียญนะคะ เหมือนมีใครบางคนกำลังรอในเรื่องของการเงินอยู่ กำลังจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะ Nine of Cups อืม Nine of Cups เขาเป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ กินหรู อยู่สบาย เหมือนแบบเขาฟุ้งใช้จ่าย มีเงินน่ะ เขาเป็นคนมีเงิน เขาก็เลยแบบว่า เป็นช่วงของการจับจ่ายใช้สอยอะไรโดยไม่ระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการติดกิน ติดเที่ยว ติดดื่ม ในช่วงนี้อาจจะมีงานสังคม งานสังสรรค์เยอะก็ได้นะคะ <coughs> มาดูกันต่อ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงนี้ อืม The Fool The Fool เป็นลักษณะของการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นการเดินทาง นักเรียนนักศึกษามีโอกาสที่เหมือนแบบกำลังจะได้ไปศึกษาในที่ใหม่ๆ ใครที่ทำงานแล้วเหมือนจะได้ไปเริ่มต้นทำงานในที่ใหม่ มันเหมือนจะเป็นช่วงของการแบบทดลองงาน เหมือนเราชีวิตเราจะมีอิสระขึ้น ได้เกิดการเดินทาง ได้เกิดการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนแบบมีใครบางคนที่แบบคิดหวังเอาไว้ว่าฉันอยากจะไปท่องเที่ยว อยากจะไปผจญภัยเนี่ย ในช่วงเนี้ย คุณกำลังจะได้อิสระตรงนั้นแล้วนะคะ มาดูกันต่อ ว้าว King of Cup King <coughs> of Cup เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็น ถ้าเป็นในบ้านอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น ถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานก็อาจจะเป็นเจ้านาย คนนี้เขาเป็นคนแบบโอบอ้อมอารีใจดีมีน้ำใจ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเงินด้วยก็ได้นะคะ มาดูกันต่อ กำลังจะเกิดสิ่งดีๆใดๆ ปาฏิหาริย์ใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิป Random ของเรานะ มา Justice Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะคะ Justice เขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกฎหมาย หรือในเรื่องที่คุณแบบว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ ตอนนี้คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นแล้ว หรือไม่ก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ คนที่เข้ามาที่คุณจะได้ประสบพบเจอเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ซื่อตรงมั่นคง จริงจังในเรื่องของความรักนะคะ มาดูกันต่อ ว้าว The Empress น่ะ เห็นไหมสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Empress คือราชินีนะคะ ความสุขความสมหวัง Empress เป็นไพ่ของคนที่เป็นเป็นเป็นลักษณะของดาวศุกร์เนาะ เป็นลักษณะของคนที่มีเมตตา มีความเป็นแม่สูง ใครที่แต่งงานแล้วรอการมีลูกมีบุตรเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเกิดการตั้งครรภ์นะคะ ใครที่เป็นโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้สุขสมหวัง ได้เจอเจอกับคนดีๆ การเงินดี การงานดี การงานมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ว้าว มาดูกันต่อ ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เข้ามาดูคลิป Random ของเราในวันนี้นะคะ มา ว้าว Ace of Wands Ace of Wands เป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆได้ การได้ไปทำงานในที่ใหม่ๆ เห็นไหมเนี่ย คุณมีอิสระแล้ว คุณจะหมดพันธะจากเรื่องเดิมและได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดทำงานใหม่ ริเริ่มใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา หรืองานใหม่ๆที่แบบมันจะดีกว่าเดิม เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม เหมือนเนี่ยเราคิดคิดเอาไว้ และมันจะได้ทำ ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วมันจะเนี่ยงอกงามส่งผลสวยงามเกิดขึ้นกับเรานะคะ สิ่งดีๆใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ใดมาดูกัน คนที่เข้ามาดูคลิป Random ของเรา สิ่งดีๆใดๆ ปาฏิหาริย์การงานการเงินและในเรื่องของความรักมีอะไรอีกมา ว้าว Five of Pentacles Five of Pentacles น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินคือลักษณะมันเป็นการอ่านแบบโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าไพ่ขึ้นมาว่าเป็นในเรื่องของงานของเงินในเรื่องของความรักเราจะอ่านไปในทางนั้นเลยนะคะ ลักษณะของ Five of Pentacles เป็นลักษณะของไพ่ห้าเหรียญ เป็นลักษณะของการ เอ่อ ใช้คำว่าขาดแคลนได้ไหม อาจจะ เหมือนแบบกำลังมี เรื่องที่จะต้องขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนาะ แต่ไม่ต้องกลัวนี่ไง มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ว้าว ไม่ต้องห่วงเลย เงินเต็มเลย Nine of Pentacles จากห้าเหรียญที่เป็นคนขาดแคลนอยู่ตั้งแต่ตอนแรก ใบสรุปของเราเป็น Nine of Pentacles นะคะ การเงินดี การทำงานดี คุณเป็นคนที่โสดสวยและรวยมาก ถ้า ถ้าเป็นคนที่โสดแล้วไม่คิดหวังที่อยากจะมีคู่ อยากจะอยู่คนเดียว คุณอยู่คนเดียวได้ เพราะคุณเป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้ ทำงานเก่ง มีเงินเยอะ เงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง งานที่เหมาะสมที่คุณจะทำได้คือของสวยๆงามๆ ผลิตภัณฑ์อะไรที่ส่งเสริมบิวตี้ ที่เกี่ยวกับความงามก็ได้ ที่เกี่ยวกับ ธรรมชาติก็ได้ ต้นไม้เนี่ยคุณก็จะทำได้ดีนะคะ เห็นไหม สิ่งดีๆรอคุณอยู่เยอะเลย ไม่แน่คนที่คุณได้กำลังจะเจอเจอในฐานะของคนที่เป็นคนโสด รอคนมีคู่อยู่ คนใจดีมีน้ำใจคนนี้อาจจะมาในฐานะคนที่เป็นแบบเครื่องแบบก็ได้ คนที่มา คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบเนาะ คนที่เป็นทหารตำรวจ เป็นข้าราชการอย่างที่เราบอก เป็นคนที่เท่ เป็นคน smart เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์เนาะ ลักษณะของ Chariot หรือ Chariot เนาะ แต่ว่าใน ในลักษณะของ The Empress เนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่สุขสมบูรณ์ สมหวังในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักครอบครัว คุณคิดหวังในสิ่งที่ดี คุณจะได้ในสิ่งนั้นทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากจะ <coughs> เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ รอคุณอยู่ คุณอาจจะกำลังคิดอยู่ช่วงนี้ ให้คุณคิด ให้คุณหวัง ให้คุณอยากได้ แต่ว่าถ้ามีใครบางคนที่กำลังจะติดขัด <coughs> ในเรื่องของเงินเนี่ย ขาดแคลนในเรื่องของเงิน ติดปัญหาอยู่ มันจะมีคนเข้ามาช่วย จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเราในเรื่องของการเงินนะคะ และงาน และเงินของเราจะดีขึ้น ดีขึ้นอย่างมากเป็นเก้าเหรียญเลย โอเคนะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้ รับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกันนะ โอเคนะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า